เอาละสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่รายการ Horror Thailand ก็จะมาเล่นเกม Amnesia Custom Story กับ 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 กับใครวะ
คนหล่อครับ
กับคนหล่อนะครับ
เอ้ย
เฮีย <laughs> ก็กับคุณฟุก หรือคุณปีเตอร์ ฉายาเขานะครับเหมือนเดิม
ดัชชี่มีประโยชน์ กินเลย
ก็ map นี้ชื่อว่า map อะไรวะ The Nightmare จะร้อนไงก็ มาชมกันเข้าไม่ได้
ออกก็ไม่ได้
มีอะไรให้กูไหมเนี่ย
โต๊ะกากากับห้องโสโครกโสโครก
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ยี่ห้า ตู้ไว้ทำครัวอะไร
มอง ได้แต่อย่าชอบ
ไปร้องเพลงอินดี้
เสื้อ
เสื้อไม่ไปทำครัวอะไรวะ แล้วมึงให้กูไปไหนเนี่ย
เวอร์ชันใหม่มองได้ เอาเอาเอาเกิดอะไรขึ้นเอา
อ้าว อ๋อ นอนเข้าไปนอนนี่เหี้ย
เอาเขาไปนอนเหรอครับ
ก็ nightmare ฝันร้าย
อ๋อฝันร้าย
เฮ้ย
What's up guy
เฮ้ย
ทักทายเขาดิ What's up guy
พ่อมึง เฮ้ย เปิดดิ เหี้ย
What's up guy
เฮ้ย เฮ้ย
What's up We are some joy What's up guy
เฮ้ย
เอ้ย What are you doing
เฮ้ยเหี้ย
เขาอยากเล่นกับเรา
พ่อมึง เปิดดิฮะเอ้ย
เอ้ ย
เฮ้ย
What's up guy เฮ้ยหมุนวอลมาแล้วหมุนวอลมาแล้ว
เฮ้ย เออ
เออ
เหี้ยเอ้ย มึงยากเกินไปเปล่าเนี่ ย
You have to can off
Carry on
carry on นะครับกูเนื่องจากกูตกภาษาอังกฤษนะครับ
เฮ้ย อ้าว
เอ้าเฮ้ยโอ้ให้ตายอยู่แล้วเหรอ
อยู่ไหมวะ มึงอยู่ไหมเนี่ย
ขาสั่นเลยเฮีย กูขาสั่นแล้วกูไม่กลัวกูไม่กลัวผีนะกูตัวกูกลัวที่มันตบเรานี่แหละ
เออ
ขาสั่นแล้วเนี่ยดูครับคุณเบสครับขากูสั่นแล้วครับ
เออ ห้องดิ เปิดมาเจอ ผีเลยเฮีย
What What are you doing
What are you doing ไม่ใช่เหรอ
เออไม่ใช่ไงผมพูดนะ ใส่เงาให้ไปแบบแบบนี้
ไปทางไหนดีวะ
ต้องเดินไป ทางจะวาง
มันต้องเป็นแบบเนื้อเรื่องเลยอ่ะ มันให้ไป หาสมุดเล่มหนึ่ง แล้วมันจะมีทางลับซ่อนอยู่
หาสมุดเล่มหนึ่งแล้วจะมีการ
เฮ้ย นี่ไงเจอละ อ้าว
อ๋อไม่ใช่อะ
ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
มันจะหาสมุดเล่มหนึ่งแล้วจะอ่านคัมภีร์ไบเบิลแล้วทำการไปเข้านิทานเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับเกี่ยวไหมนี่
นี่ไง นี่ไง ใช่จริงๆด้วยเลย หาสมุด หาสมุด
พี่จริงมันมันน่าจะอยู่ใกล้ๆกันอะนะ แต่จะขนาดไม่มีใครไปวางหรอกพี่
เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนโดนอะไรสักอย่าง
ไม่มี
ไม่มี ช่างหัวแม่ง
ตื้อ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 
ข้างนอกมีเหี้ยอะไรหรือเปล่าวะ ไม่มีใช่ไหม
อุ้ยอ๋อสงสัยต้องไปทางนั้นจริงๆด้วย
ห้องนี้ก็เปิดไม่ได้ อ้าวเมื่อกี้กูค้นถึงไหนวะ
เฮ้ยกล่องอะไรกล่องอะไรข้างบนอ่ะ
อ่า เฮ้ยนี่ไง
พ้องตาใครพาขึ้นไปวะ เฮ้ยกล่องไงเออนี่ครับ บรรลุ พื้นที่ให้มาน้อยน้อยเนาะ
โอ้ยห่าเออ
เออ เฮ้ย
ใช่เหรอ
โคมไฟไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมันมีกล่องเยอะแยะเลยนะ ใช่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 น่าจะใช่
เออเออ
อ้าวมันมีกล่องใหญ่มันยังมีกล่องเล็กอยู่ด้วย
อ๋อขึ้นไปอีกขั้นขั้นไง เออ
แล้วก็เดินมาอย่างงี้ไง
เออใช่
เฮ้
เอ้ยอย่าอย่าลูกอย่าลูกอย่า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 
ย เฮ้ย เอา
ไอ้ เอ้ยเอ้ย
เอ้ยอีห่า
ถึงไหม
ไม่ถึง ต้องเอาอย่างหนึ่ง
น่าจะบรรลุใช่ไหมครับ
แล้วท่านจะบรรลุ เฮ้ยทำไมขึ้นไม่ได้วะ
ไอ้สัตว์ติดกล่อง กูว่าติดกล่องชัวร์เลยเฮีย
เออ ฉลาดหน่อย
ปล่อยกล่องตกใส่หน้า โอ
นี้
ยสเต็ปเทพ
่
เอาให้สัตว์อีกนิดนึง
เฮ้ยอีห่า
อีกนิด อีกนิด อีกนิดครับ กูว่าที่จริงมึงทำได้ขนาดเนี้ยมึงน่าจะเออ
เฮ้ย รู้แล้วเฮียเอ้ย
ทำไมครับ
กูมาอันนี้ตั้งนานเนี่ย ไม่ให้ขึ้นไปบนนี้
ใช่เหรอ
น่าจะ ติดครัวอะไรเนี่ย ไปดิ
ผีเกมนี้ไม่น่ากลัวเลยอ่ะ
เออ มึงปัญญาอ่อน
มันเป็นยาอ่อนไงไม่รู้ แต่กูกลัวที่มันมันวิ่งมันวิ่งไล่นี่แหละ
เออ ที่มันกลัวมันวิ่งไล่
กูไม่เคยเจอตัวที่ขนาดนี้วิ่งไล่ไง
เออ
นี่ไม่ได้ว่าใครที่กลัวนะครับเนี่ยกูแค่ผ่านความร้อนสุดขีดมาแล้วเท่านั้นเอง
ความหลอนใน เอส ซี พี อ่ะ
ใช่ครับ
หลอนมาก หลอนถึงขนาดกูหลุดเลย
จริงๆ
กูไม่เอาละกู เอ้ย
เอ้ยเอ้
เอ้ย
ยบรรลุบรรลุ
บรรลุ อ่า มาแล้ว
เอ๊ะลงไปจะไม่เลือดลดลงเลยนี่
ไม่มีเลือดครับเก็บ อ้าว
<laughs>
เปิด
ขี้
ขี้
ขี้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยขี้
<laughs> อ่าบอกแล้วบรรลุ
กูกูกูเปิดไว้กูเจอใครบางคนจะเออยู่ข้างหลังเนี่ย โอ้ยสัตว์
อีห่าเอ้ย อันนี้ก็ไม่เอามาให้กู เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย no
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
why no
เฮ้ย พ่อมึง
what the what is it
เอ้ย เอา กูตายแล้วไอ้เหี้ย
This is Sparta.
โอ้ได้มาเริ่มใหม่หลายครั้งแล้วเนี่ย เอ้าแล้วกูจะเข้าไปยังไงวะ
This is This is เอ้า เออว่ะ คุณเพชรพูดถูกครับแล้วกูจะเข้าไปยังไง
เอ้าอีห่า เข้าไปยังไงวะ
เฮ้ยดูดิเผื่อมีกุญแจให้อีก ดูของดิ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยอะ
What the hell
พ่อมึงตายเหี้ย แล้วกูเข้าไปกูจะไปหลบที่ไหนมึงคิดดูหน่อย โอ้
โอ้เฟลอีกแล้ว
คัดคัดนะครับคัด เอาแล้วนะครับก็ตัดมา ถึงตรงนี้แล้ว นะครับผม
อ่า
ก็กดไป
เมื่อกี้แม่งผีโคตรน่ารักเลย
เออใช่มัน
แม่งตาแม่งยิ้มใส่กูด้วย
อ่ามันก็เปิดแล้วเปิด
อ่าเปิดแล้วอ่านั่นแหลกเลยแหลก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 อะไรวะ
อ่า แลกกับคอมมึงอะครับ
คอมกูกากอ่ะ
โอ้บั๊กเลยเฮีย
เปิดจัด
Rusty Key
กันหายใจลึก
คุณพร้อมหรือยังที่จะเข้าไปครับ เฮ้ยเนี่ยครับเจอบั๊กอย่างหนึ่งครับนี่ครับ
ๆอ้ายอะ
เฮ้ยอีฮา มึงมาหาพ่อเหรอครับ เฮ้ยไปวิ่ง ลันลันอ้าว
เอาแค่เนี้ย หลังหรือเปล่าอยู่หลังหรือเปล่า เอา
มันเป็นของปลอม มันเป็นภาพลวงตา
กูหาเนี่ยคืออาแชร์อาแชร์
เออ ข้างหน้ากูจะมีอะไรกูยังไม่รู้เลยเนี่ยเฮ้ย
เพราะว่าเพิ่งเล่น
เฮ้ย เอ้า
เอ้าตื่นนอนแล้ว
morning
เอ้า
morning good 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 morning
ไม่รู้สึกเอ้ย
เฮ้ย Tinder box
เอ้าทำไมตอนนั้นเปิดมาไม่เจออะไรเลยวะ
ไม่รู้
อ๋อเดี๋ยวเราทำไมมันมืดอะข้างๆอะ
Tinder box
อยู่ๆก็มืดเลยเออนะครับ
ไม่มีอะไร
คือตกใจเองครับคิดไปเอง
อ้าว key
ขี้ไอ้เหี้ยขี้
Tinder box มึงให้กูมาทำไมเยอะจังเลยวะเนี่ย เดี๋ยวอันนี้ไปด้วย นี่ไปด้วย
สิ่งปราบผีอะของปราบผี
ของปราบผี
อ่ะโอ้โห
นี่เหรอตอนเช้ามึงอะ ตอนเช้าบ้านมึงเราเป็นอย่างนี้สัตว์
ตอนเช้ากูสว่างกว่านี้นะบ้านกู
เดี๋ยวเดี๋ยวของปราบผี โอ้บ้านมึงเช้าเหรอเนี่ย
แสงเขาแค่นี้
เฮ้ยเหี้ยตกใจหมดเลยพ่อมึงไงฮะ
รู้สึกเราจะเป็นคนลูกคุณหนูที่มีตระกูลนะครับเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ย
กูขนลุกแล้วเนี่ย ไม่ไหวแล้วพี่ป๋อง เฮ้ย Phantom of the Opera
เฮ้ย
เฮ้ย
พ่อมึงตายเหี้ย
มึงเฮ้ยไอคนทำแบบนี้มึงใส่ผีมากเกินไปละ
เออ มึงไม่มีเหี้ยอะไรเลยเนี่ย ห้องกากาก เฮ้ย อ่ากูรู้ดีครับกูรู้ดี อันนี้มีอะไรไหม
ดื่ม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 
ดื่ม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 
ดืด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 เออใช่ไหมเนี่ย I'm your father
เฮ้ยพ่อมึงใครตายพ่อมึงตายครับ อ่าแฉลง
ของกราฟิแมน
crowbar อ้าว ใช้หาพ่อมึงนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดิคนหรือว่าตุ๊กตายางวะ
ไหนอะ
เนี่ยแหละนั่นแหละ
โอ๊ย <laughs> Hey guys
กูว่ามีแน่ๆเลย
เออว่ามีแน่ๆเลยหยิบหมวกไว้ก่อนหมวกไว้นี่ ตะเกียงกูว่าไม่มีเนี่ย
ดูแรงดึงมหาศาลของเราครับ โอ้โห
ปิดไว้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้มองสองตัวเลยเหี้ย
เร็วเข้าครับเร็วเข้าครับเราไม่มีเวลามากครับเร็วเข้าครับเร็วเร็วมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เร็วเร็ว เร็วเร็ว มามามาบอกกูมาบอกกู อีฮา ไปไหนแล้วมึงอะ โอ้ เออ
กูปวดหัวแล้ว
มาบอกกูอีฮามึงอยู่ไหน โดดไปดิเฮ้ย พ่อมึงตายเหี้ยมันอยู่ข้างหน้ากูเลยเนี่ย อ้าวมึงเป็นควยอะไรเนี่ย
เฮ้ยไปรีบรีบไปหลบดีกว่ารีบไปหลบดีกว่า
หลบไหนอะ
มันบั๊กอยู่หลบหลบในห้องไง
ในตู้ในตู้
เออไปเร็วเร็วเร็ว ตู้จ้าดูดิโอ้โหปิดให้เลย
เอ้า ปิดให้กูด้วยปิดให้กูด้วยเหี้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อี ดอก โอ้
กูไม่ไหวแล้วพี่ปอง
แมปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะครับผม เศร้ามาก
สุดท้ายกูตายเลยเนี่ย
วันนี้ก็ต้องขอจบแค่นี้แหละ
ไม่ไหวแล้ว
นะฮะลาไปก่อน
กูไม่ไหวแล้วจริงๆครับ
สวัสดีครับ
กูหลอนแล้ว
คุณรู้ครับมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านหรือเปล่าครับ
กูคงร้องเลยสัส
The end
The end of the world.
เย่ ไปละ บ๊ายบาย